สวัสดีครับ ตอนนี้ช่องของเรามี Super Thanks แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ หรือน้องๆ สามารถที่จะส่งแรงใจโดยการกดปุ่มขอบคุณที่หน้าช่อง หรือคลิปที่คุณชื่นชอบ และเลือกตามที่จะสนับสนุนได้เลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆแรงใจที่ส่งมอบให้กันมา โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยหัวใจเลยนะครับผม
ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี หูฟังบลูทูธคาว่า ชาร์จแป๊บเดียวอยู่ได้หลายวัน ฟังก์ชันภาษาไทยใช้งานง่าย ราคาสบายเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า แบตทนยาวคุยต่อเนื่อง สามสิบ ชั่วโมง แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อทักได้เลย ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท คาว่า ไทยแลนด์
นี่คือฆาตกรนักชำแหละแทะกินเนื้อมนุษย์ที่สุดโด่งดังในหน้าประวัติศาสตร์ ถึงขั้นชนิดที่ว่าเหยื่อทุกรายร่วม สามสิบ คนนั้นมาหาเขาถึงที่และยอมให้เขาฆ่าด้วยความเต็มใจ แต่ที่ต้องตะลึงยิ่งกว่า คือเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงขั้นต้องระดมพลยกไปทั้งกองพันเพื่อจับมันแค่คนเดียว เขาคือใคร วีรกรรมของเขาทำอะไรไว้ ไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ชื่อของเขาคือมาเทสเคอร์โก ฉายาฆาตกรกินเนื้อแห่งสโลวัก ตอนเด็กเขาเป็นลูกคนเล็กที่เรียนเก่งคณิตศาสตร์และด้านคอมพิวเตอร์ แต่เฮ้อ น่าเสียดายที่เขามีอาการทางจิต แถมเป็นเด็กที่มีปัญหา อายุ สิบสาม เลยถูกจับเข้าโรงพยาบาลบ้า แถมยังชอบเอามีดไล่ฟันคนอื่น พอเหมือนอาการจะหาย โตมาก็เกณฑ์เข้ากองทัพแถมได้ตำแหน่งเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค เพราะพี่แกนั้นเทพมากในเรื่องของ ไอ ที และเทคโนโลยี แถมมี ไอ คิว ที่สูงกว่าคนปกติ แถมมีการ upskill ด้วยการถนัดและเชี่ยวชาญในเรื่องของศิลปะป้องกันตัวอันหลากหลายรูปแบบ อีกทั้งยังถนัดเรื่องปืน ชนิดที่ว่า skill เทพอีกด้วย พอออกจากทหารมา พี่เขาสมัครงานที่ไหนใครก็รับต่อมาก็ได้ทำงานเป็นถึงหัวหน้าแผนกไอทีของบริษัทประกันภัยชื่อดัง และด้วยความที่เป็นอัจฉริยะนี้จึงสร้างแพลตฟอร์มและเว็บไซต์ ชักชวนและดึงดูดให้คนมาตายมากมาย อันหลากหลายแนวทาง โอ้แม่เจ้า กลับมีคนเห็นด้วยกับเขาเพียบ และเรียงหน้ามาเพื่อที่จะให้เขานั้นฆ่าและวางยา เสร็จแล้วเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สับสับสับ ตัดหัว ตัดแขน ตัดขา และเอาเนื้อมากินอย่างโหดเหี้ยม ศพแล้วศพเล่าในโลกไอทีที่เข้ามาให้เขาฆ่าถึงที่ จนในที่สุดเขาก็ได้ฆ่าคนมาสองปี ไม่เคยมีปัญหา แต่กลับต้องมาเกม เพราะเหยื่อคนสุดท้ายคือนายมาคัสทูบาร์ก เดิมที่มาคัสนี้อยากตาย จึงติดต่อเขามาหวังจะให้เขานั้นฆ่าเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ แต่แล้วเขากลับเปลี่ยนใจนึกไม่อยากที่จะตายซะแล้ว เพราะได้เห็นถึงพฤติกรรมอันสุดวิกลจริตหลายอย่างของมาเทสเคอร์โก มาคัสจึงได้วิ่งโล่ไปแจ้งต่อตำรวจเพื่อจะให้มาจับฆาตกรคนนี้ พอตำรวจเช็คประวัติก็ถึงกับอึ้ง เพราะนี่มันน้องๆพี่จอห์นแรมโบ้ชัดๆ จึงตัดสินใจจัดกองกำลังแบบเต็มรูปแบบเพื่อที่จะเข้ารวบ และให้ตำรวจคนหนึ่งสวมรอยและปลอมตัวเป็นมาคัสทูบาสที่เป็นเหยื่อล่อ ตำรวจได้วางกำลังซุ่มโจมตีแบบเต็มรูปแบบ พร้อมพลแม่นปืนและซุ่มยิงอีกเพียบ พอมาเทสเคอร์โกมาถึง เขาก็สัมผัสได้ด้วยสัญชาตญาณและประสบการณ์ว่านี่ต้องเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำและจะล้อมจับเขา เขาจึงชักปืนยิงสู้กับตำรวจ ยิงกันอยู่พักใหญ่สนั่นลั่นป่า พี่แกก็สอยเจ้าหน้าที่เจ็บไปหลายราย สุดท้ายตัวคนเดียวน้ำน้อยก็ย่อมจะแพ้ไฟ สู้ไม่ได้ จึงโดนกระหน่ำยิงดับตายคาที่และเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาค้นที่บ้านแบบปูพรม จึงพบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมหาศาล เป็นคลังแสงดีๆนี่เอง และก็ต้องตกตะลึง เพราะพบกับชิ้นส่วนมนุษย์มากมายนับไม่ถ้วน อยู่ในตู้เย็นและตู้แช่แข็ง เป็นจำนวนมากที่ถูกหั่นถูกแร่และซีลทิ้งไว้ ชนิดที่ว่าพร้อมกินกันเลยในทุกๆมื้อแถมยังได้พบกับแท่นบูชา แนวมนต์ดำวูดู ที่เขาเอาไว้ใช้ประกอบพิธีกรรมมืด เพื่อฆ่าและสังเวยเหยื่อ แล้วก็ตามมาด้วยการขุดค้นพบร่างศพสองร่างที่ไร้ซึ่งศีรษะและแขนขาทั้งหมด และตำรวจจึงได้ตามตรวจและถอดรหัสและแกะรอยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้ กลับพบว่ามีข้อมูลของเหยื่อในแพลตฟอร์มที่เอาไว้ล่อลวงเพื่อฆ่าคนของเขาที่ได้ตรงกับบุคคลที่ได้ถูกแจ้งหายสาบสูญอีกร่วม สามสิบ คน เขาฆ่าคนทั้งหมดนี้ภายในระยะเวลาแค่สองปี ถ้าเขาไม่ตายตอนนี้ เจ้าหน้าที่คาดว่าเขาอาจจะต้องฆ่าและกินเหยื่ออีกนับร้อยเป็นแน่
ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี หูฟังบลูทูธคาว่า ชาร์จแป๊บเดียวอยู่ได้หลายวัน ฟังก์ชันภาษาไทยใช้งานง่าย ราคาสบายเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า แบตทนยาวคุยต่อเนื่อง สามสิบ ชั่วโมง แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อทักได้เลย ที่ ไอ ดี Line แอดคาว่า Thailand